อ่าครับเดี๋ยวจะมาเล่นเกม Roblox แต่ขอเอาอันนี้เข้าไปใส่ในนี้ก่อน เออ อ่าเข้าได้ละอ่า นี่นะครับเพื่อนผม ใครอยากแอดก็แอดมาได้เลยครับ ตอนนี้เพื่อนจะเติมแล้วเหลืออีกหนึ่งคน ใครจะแอดก็แอดมาได้นะครับ เข้าไปขอผล King Legacy ก่อน <laughs> คือก็เวลพันเจ็ดแล้วนะ แต่ก็ยังชอบขอผลอยู่ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ เวลพันกว่าแล้วแต่ก็ต้อง ชอบแต่ก็ชอบขอผล เหมือนกับมือใหม่อะแต่งตัวเป็นมือใหม่แล้วไปขอผล แต่ว่าก็เวลพันกว่าแล้วเนี่ย เวลพันเจ็ด แต่ก็ชอบปลอมตัวเป็นมือใหม่ไปขอผลอยู่ดี เป็นแบบนี้ตลอด มา วิธีที่จะทำให้การปลอมตัวแนบเนียน กดไปในกระเป๋าครับ กดไปที่กระเป๋า กดไม่ได้ เออ เหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟคนไทย นี่นะครับ นี่ กดไปที่ดาบเริ่มต้นแล้วก็เอาเครื่องประดับออก แค่นี้ก็จะดูเป็นมือใหม่ละ เอา เอากระเป๋าออก <laughs> เอากระเป๋าออก นี่แต่เป็นกระเป๋า กระเป๋าเอาไม่ออก โอ้โห แหลกมาก ดูนะที่สังเกตดู มีใครไหม มีคนกำลัง พี วี พี กันอยู่หรือเปล่าเลยแหลกเนี่ย ใครก็ได้สุ่มผลให้หน่อย เออ อยากสุ่มให้อยู่หรอกนะแต่ ไม่มีตังค์ ขอผล ขอผลเพราะว่าตอนนี้ใช้ผลยาง เออแล้วไปกองกันอยู่ตรงนั้น กองไปซื้อผลเหรอ จะเดินไปไหนแล้วนะจะเดินไปสุ่มผลให้เหรอ ไม่ อืม ไปเลย กดพิษ กดพิษ ไปแล้ว คนนู้นอยู่บนแสงนู่น ไปแล้ว คิงหกหกอะไรสักอย่าง เวลพันกว่าก็จริง แต่ว่าก็ ไม่ได้ฆ่าคน บางทีอาจจะโดนฆ่าด้วยแหละ ก็เลยเสียค่าหัวไป ก็เลย ไอ้นี่ก็เลยดูเหมือนมือใหม่หน่อย เพราะยังไม่ได้ไปฆ่าใคร เอ่อ อะไรวะนั่นน่ะ บอสตาบู เขาขออะไร ขอผลเหรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยว พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปคุยกับเขาก่อนดีกว่า แล้ว แล้วเขาก็พิมพ์อยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบหนีไปเลย หลบหนีแบบแนบเนียน โอเค ได้เวลากลายเป็นคนเทพอีกครั้ง <laughs> บางทีอาจจะมีคนเท่ๆมาดูก็ได้ เกียร์ซีสเน็กแมน อ่ะ อึ้งอะดิ อึ้งอะดิ <laughs> อึ้งไปเลยฮะทีนี้ โอ้โห ตามใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวออกก่อนดีกว่า โอเค น่าจะอัดไว้อยู่ เฮ้ย อย่าขึ้นมาโฆษณา แต่กดข้ามโฆษณาไม่ได้
Legion by Lenovo.
อะ เบรอ อยู่ดีๆข้ามโฆษณาไม่ได้เฉย